สวัสดีครับผมพบกับผมเศษแอนอ๋อยครับผม เมื่อนี้ก็ครบรอบ1 ปีแล้วครับผมครบรอบ1 ปี เปิดกระปุกออมสินครับผม อันนี้เก็บมา ปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมปีหนึ่งเต็มๆเลยว่า มันแสดงจากบาทเนาะ กะ อย่างว่าเนาะครับผมเนาะปีนี้ก็ฮู้ๆอยู่ว่าอีหยังแหน่เป็นหยังแหน่เนาะครับเนาะก็บ่รู้ว่ามันแสดงจากบาทนะครับเนาะเก็บเล็กผสมหน่อย มาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันจะได้จักบาท <laughs> โอเคเลยนะครับผมเปิดเลยนะครับเนาะ จะได้จักบาทเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เก็บมาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมตอนนี้ กระปุกหัวมันจะได้หลายบันไดเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับผมเนาะ เรามาเบิ่งกันเลยตัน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  ตึ๊ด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  โอ้ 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 มีแต่แบ่ง20นะครับผมโอ้ มาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวเรามาเทกันครับผม เดี๋ยวจะบาทเนาะนี่เนาะ เอ้ย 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 เก็บเลขผสมหน่อยนะครับผมเก็บมาปีหนึ่งเลยนะครับ บ่รู้ว่าจะได้จักบาทนะครับผมอู้ เห็นแล้วหายเหนื่อยอยู่เด้อครับผมนี่เบิ่ง อู้ อู้ อาโถ อาพี่น้อง ผมคิดว่าจะได้ขนาดนี้เลยนะครับผม เก็บเท่าละ20 บาท40 50 บาทเนาะแต่ว่าเงินเหรียญนี่บ่ค่อยเน้นว่าไดครับผมเงินเหรียญนี่บ่เน้นว่าไดนะครับเนาะ เบิ่งเงินเหรียญนะครับ ปาดโถ โอ้ยพี่น้อง บ่คิดว่าจะได้ขนาดนี้เลยนะพี่น้องนะ โถ อุ้ยมันเป็น ความภาคภูมิใจแห่งได้ครับผม โอ้ยปีหนึ่งนะครับเก็บมาปีหนึ่งนะผมว่าจะได้ขนาดนี้เลยนะครับผม เก็บปีหนึ่งเต็มๆเลย เงินเหรียญกะ มันจะเหรียญบาทเหรียญ2 บาทนะครับ เหรียญบาทเหรียญ2 บาทกะส่วนมากไม่ค่อยได้เก็บนะครับผมไม่ค่อยได้เก็บเงินเหรียญมัน เหรียญมันยากเนาะ แบงค์ร้อยก็มีปนแหน่อยู่ครับผมแบงค์ร้อยก็หลายเติบอยู่มั่งนี่ ส่วนมากจะมีแต่แบงค์50กับแบงค์20นะครับผม นี่แหละครับผม กะอุตส่าห์เก็บมาต้องปีหนึ่งเต็มๆก็บ่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้เนาะครับเนาะ อุตส่าห์เก็บมาก็ อย่างน้อยเราก็เอาได้เอาไว้ใส่ใจหยังหลายๆอย่างเนาะครับเนาะผมเนาะ โอเคเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมยังได้ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แน่นะครับเด้อ สวัสดีครับผม